อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการ ฝึกฝนเนาะแล้วก็ไหวพริบของเราด้วยว่าเอ้ยถ้าเกิดเราฝึกฝนมามากนะครับมันก็เป็นอะไรที่เราพอเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่ามันมีความเชื่อมโยงเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็คือลำดับและรูปแบบอื่นๆนะครับพี่ขอยกตัวอย่างแค่2อันก็พอคือแบบที่1นะครับคือเพิ่มหรือลดไม่คงที่นะครับอันนี้คือเพิ่ม หรือลด ไม่คงที่ เพิ่มหรือลดไม่คงที่เนี่ยแต่ว่ามันจะต้องมีแพทเทิร์นของการเพิ่มหรือลดอะไรบางอย่างนึกออกไหมครับนะครับเช่นนะครับอย่างเช่น1 3 6 10 15อย่างเงี้ยมันห่างกันเท่าไหร่2มันห่างกันเท่าไหร่3มันห่างกันเท่าไหร่4มันห่างกันเท่าไหร่5เห็นปะคือมันเพิ่มหรือลดไม่คงที่อันเนี้ยเพิ่ม2 3 4 5 6 6ใช่ไหมตัวต่อไปก็น่าจะเป็น6นะถ้าก็เขาถามตัวต่อไปนะอันนี้ก็น่าจะเป็น6ถูกไหมงั้นมันน่าจะกลายเป็นอะไรเป็น21นึกออกไหมครับแบบที่2นะที่พี่ขอยกตัวอย่างก็คือเป็นเลข ยกกำลัง ยกกำลังนะครับยกกำลัง เลขยกกำลังอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นนะ1 4 9 16ไปเรื่อยๆโอ้ มันดูว่ามันไม่ใช่ลำดับเลขคณิตแล้วก็ไม่ใช่ลำดับเลขาคณิตนะครับเราทำยังไงอ่ะอ๋อ1เนี่ยมันคือ1ยกกำลัง2 4มันคือ2ยกกำลัง2 9มันคืออะไร3ยกกำลัง2 16มันคืออะไร4ยกกำลัง2งั้นตัวต่อไปคืออะไร5ยกกำลัง2นะครับ5ยกกำลัง2ก็คือตรงนี้ต้องใส่อะไรต้องใส่25แล้วก็ไปเรื่อยๆได้อย่างนี้เนาะนะครับนอกนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีแบบอื่นๆที่เราจะต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับอย่างเช่นถ้ามันไม่ใช่ตัวเลขเลยอะเนาะมันอาจจะมี A E E I O แล้วถามว่าตัวต่อไปคืออะไร นะครับอันนี้ก็เป็นแบบตัวอักษรถูกไหมใช่ไหมตัวอักษรที่เป็นตัวสองภาษาอังกฤษ A E I O ตัวต่อไปน่าจะเป็น U ก็คือตัวสระในภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับอันนี้มันก็เป็นแบบอีกอันหนึ่งที่มันแบบแตกออกไปเลยแต่ว่ามันต้องการไหวพริบในการเชื่อมโยงต่างๆว่าเฮ้ยอันเนี้ยแพทเทิร์นอันเนี้ยมันเป็นอันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ อีกแบบหนึ่งนะครับก็อย่างเช่นแบบเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยสมมติเป็นรูปบ้างนะวาดขอวาดตรงนี้นะเป็นสามเหลี่ยมนะแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็น ห้าเหลี่ยม แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มีหกเหลี่ยมอย่างเงี้ย หกเหลี่ยมตึ้ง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 หกเหลี่ยมแล้วตัวต่อไปเลยเอ๊ะเจ็ดเหลี่ยม เนาะก็ได้จะเป็นเจ็ดเหลี่ยมนะครับไม่รู้วาดยังไงเหมือนกันมันไม่สมมาตรนะถ้ามันเจ็ดเหลี่ยม นะครับแต่ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเจ็ดเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการ ฝึกฝนเนาะแล้วก็ไหวพริบของเราด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราฝึกฝนมามากนะครับมันก็เป็นอะไรที่เราพอเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่ามันมีความเชื่อมโยงเป็นยังไงนะครับ